มาตรการวันหยุดยาวของสัปดาห์นี้นะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนั้นยกการ์ดเข้มนะครับเรื่องของการสาธารณสุข ได้ออกมาเตือนนะครับว่าหยุดยาวของสัปดาห์นี้ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยการ์ดอย่าตกนะครับเพราะว่าลดการติดเชื้อรุนแรงหลังจากที่หลังวันหยุดยาวของเราแล้ว นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตครับปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้ข้อมูลนะครับว่าแม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของประเทศไทยเข้าสู่ระยะหลังการระบาดใหญ่แล้วหรือว่า post pandemic แต่ยังสามารถพบการติดเชื้อและการระบาดเป็นระลอกระลอกเล็กๆได้ซึ่งขณะนี้มีการระบาดแนวโน้มสูงขึ้น ดังนั้นในห้วงสัปดาห์นี้แหละครับที่มีการหยุดยาวต่อเนื่องหลายวันพี่น้องประชาชนที่มีการท่องเที่ยวเดินทางมีการรวมกลุ่มทำกิจกรรมเป็นจำนวนมาก มีความเสี่ยงอาจทำให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มขึ้นได้ที่น่าเป็นห่วงคือการนำเชื้อมาติดกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะ หกศูนย์แปด ที่ผมเรียนให้ทราบอย่างเช่นคนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปผู้ป่วยเรื้อรังอาจทำให้มีอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ดังนั้นครับพี่น้องประชาชนต้องคงมาตรการป้องกันตนเองอย่างต่อเนื่องหรือว่า Universal Prevention เพื่อและก็อีกส่วนนึงก็คือเมื่อครบกำหนดก็มารับวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันกันละครับ
ต้องขออนุญาตขยายความเรื่องของวัคซีนนิดนึงนะฮะ คือวัคซีนเนี่ยนอกจากเป็นการลดความรุนแรงของโรคหากเราได้รับเชื้อมาแล้วเนี่ย จริงๆตัววัคซีนเองเนี่ยสามารถป้องกันการติดเชื้อได้ส่วนหนึ่ง
ปฏิเสธเชื้อได้ครับ
อ่า คือเบื้องต้นที่ไม่มีการประชาสัมพันธ์เรื่องนี้เนี่ย เพราะว่าคือมันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงอยู่พอสมควรที่สามารถที่จะป้องกันการติดเชื้อได้
คือนัยยะในการอธิบายก็คือว่าในห้วงสามเดือนเนี่ยหนึ่งเดือนแรกอาจจะปฏิเสธเชื้อได้ในช่วงที่สองภูมิคุ้มกันตกลงเนี่ยอาจจะแค่ป้องกันได้และส่วนที่สามเดือนที่สามเนี่ยภูมิอาจจะตกตกลงจนอาจจะติดเชื้อได้
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นเราเลยไม่ประกาศว่าเป็นการปฏิเสธเชื้อ
ครับ แต่ก็นี่ก็เป็นการเชิญชวนนะฮะในช่วงที่มีการแพร่ระบาดอีกระลอกหนึ่ง
เชิญชวนอย่างไร อ่าใจหายเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ยังเดินหน้าให้ได้เพราะว่าเศรษฐกิจก็ต้องเดินหน้าเหมือนกัน
ครับ ครับผม ใช่ครับ ก็การปฏิบัติตัวในช่วงวันหยุดนะฮะ ก็พี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะยังต้องป้องกันตัวเองเหมือนเดิมนะครับ คือเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ สวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่น
ครับ
หรือว่าอยู่ในสถานที่ปิดนะครับ หากมีความเสี่ยงก็ตรวจ เอ ที เค นะครับ นอกจากนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าภูมิ วัคซีนเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้นะฮะ
ใช่ครับ
ป้องกันการติดเชื้อได้ส่วนหนึ่ง คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพในช่วงแรกที่ภูมิยังขึ้นอยู่นะฮะ
อืม
แต่ก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราก็แล้วกัน
ก็ไม่ได้หมายความว่าพอภูมิขึ้นเสร็จแล้วท่านจะเอาไปรบนะครับ
ครับผม
ออกไปฝ่าฟันก็คงรักษามาตรการไว้รักษาความปลอดภัยไม่ติดเชื้อดีที่สุดครับ